ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน ธนูโบราณของหมู่บ้านทุ่งเขียวในหมู่บ้านทุ่งเขียวมีตำนานเรื่องธนูโบราณที่ชาวบ้านเล่าขานกันมานานนับศตวรรษธนูนี้เป็นธนูที่ทำจากไม้ศักดิ์สิทธิ์และมีพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งว่ากันว่าในอดีตมีนักรบผู้กล้าหาญชื่อว่าอินเป็นผู้ใช้ธนูนี้ในการต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านจากศัตรูและสัตว์ร้ายเมื่ออินถึงแก่กรรมธนูนี้ถูกเก็บรักษาไว้ในถ้ำลับในป่าลึกไม่ให้ใครได้พบเห็น ตำนานเล่าว่าใครก็ตามที่สามารถค้นหาธนูโบราณนี้และนำมาใช้ได้จะได้รับพลังและความกล้าหาญเช่นเดียวกับนักรบอินแต่การจะหาธนูนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะถ้ำที่ซ่อนธนูนั้นเต็มไปด้วยกับดักและอันตรายมากมายทั้งนี้เชื่อกันว่าธนูโบราณยังมีพลังในการช่วยปกป้องหมู่บ้านจากภัยพิบัติต่างๆเช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือโรคระบาด หมู่บ้านทุ่งเขียวตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขียวชอุ่มและชาวบ้านทุกคนมีชีวิตเรียบง่ายและสงบสุขเรื่องราวเกี่ยวกับธนูโบราณนี้เป็นสิ่งที่ทำให้หมู่บ้านทุ่งเขียวเป็นที่รู้จักและเป็นที่สนใจของนักผจญภัยหลายๆคนที่อยากค้นหาความจริงเกี่ยวกับตำนานนี้ อินเป็นนักรบผู้กล้าหาญที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านทุ่งเขียวเกิดและเติบโตในครอบครัวชาวนาเขาเรียนรู้วิธีการใช้ธนูและศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่ยังเด็กอินมีนิสัยใจดีและรักความยุติธรรมเมื่อโตขึ้นเขาได้กลายเป็นนักรบที่มีฝีมือเก่งกาจและเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน เมื่อหมู่บ้านทุ่งเขียวเผชิญกับภัยคุกคามจากศัตรูที่มารุกรานและสัตว์ร้ายที่ออกอาละวาดอินได้ยืนหยัดเป็นผู้นำในการปกป้องหมู่บ้านเขาใช้ธนูโบราณซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษธนูนี้ทำจากไม้ศักดิ์สิทธิ์และมีพลังเวทมนต์ที่สามารถเอาชนะศัตรูได้อย่างง่ายดาย อินได้ผ่านการต่อสู้นับไม่ถ้วนและสามารถเอาชนะศัตรูได้ทุกครั้งทำให้หมู่บ้านทุ่งเขียวกลับมาสงบสุขอีกครั้งแต่ในที่สุดอินก็เสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อปกป้องหมู่บ้านเขาได้มอบธนูโบราณไว้ในถ้ำลับในป่าลึกโดยหวังว่าผู้สืบทอดที่คู่ควรจะสามารถค้นพบและใช้มันเพื่อปกป้องหมู่บ้านต่อไป หลังจากการเสียชีวิตของอินชาวบ้านทุ่งเขียวได้สร้างอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญและการเสียสละของเขาและตำนานของอินและธนูโบราณก็ยังคงถูกเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน ในช่วงที่อินยังมีชีวิตอยู่เขาได้เผชิญกับการผจญภัยมากมายซึ่งแต่ละเรื่องราวเต็มไปด้วยความท้าทายและอันตรายที่ทำให้เขาเติบโตเป็นนักรบที่แข็งแกร่งและชาญฉลาด เมื่ออินยังเป็นวัยรุ่นเขาได้ยินตำนานเกี่ยวกับถ้ำสมบัติในป่าลึกที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านทุ่งเขียวด้วยความอยากรู้อยากเห็นและต้องการพิสูจน์ความกล้าหาญของตัวเองอินได้ออกเดินทางไปสำรวจถ้ำนั้นแม้ว่าถ้ำจะเต็มไปด้วยกับดักและสัตว์ร้ายแต่ด้วยความสามารถในการต่อสู้และสติปัญญาอินสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆและพบกับสมบัติที่ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน ในป่าดงดิบที่อยู่ใกล้หมู่บ้านมีตำนานเกี่ยวกับยักษ์ที่ออกอาละวาดทำร้ายชาวบ้าน อินจึงตัดสินใจออกเดินทางไปปราบยักษ์นั้น ด้วยความเชี่ยวชาญในการใช้ธนูและการต่อสู้ระยะประชิด เขาสามารถเอาชนะยักษ์และทำให้ป่าดงดิบกลับมาปลอดภัยอีกครั้ง การผจญภัยครั้งนี้ทำให้อินได้รับการยกย่องจากชาวบ้านและสร้างความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อินเคยเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ห่างไกลจากทุ่งเขียวเพื่อตามหายาสมุนไพรที่สามารถรักษาโรคร้ายที่ระบาดในหมู่บ้านของเขา การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ป่าและสภาพอากาศที่แปรปรวน แต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่น อินสามารถหายาสมุนไพรและนำกลับมาช่วยเหลือชาวบ้านให้หายจากโรคร้ายได้ การเผชิญหน้ากับมังกรไฟ ในช่วงเวลาหนึ่งหมู่บ้านทุ่งเขียวถูกคุกคามจากมังกรไฟที่ออกอาละวาดทำลายพื้นที่เกษตรกรรมและบ้านเรือน อินได้ใช้ธนูโบราณที่มีพลังเวทมนต์ในการต่อสู้กับมังกรไฟ ด้วยความกล้าหาญและกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด เขาสามารถปราบมังกรไฟและทำให้หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง การผจญภัยเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้อินเป็นนักรบผู้กล้าหาญและเป็นที่รักของชาวบ้านแต่ยังทำให้เขาได้รับประสบการณ์และความรู้ที่มีคุณค่าสำหรับการปกป้องหมู่บ้านในภายภาคหน้า หลวงยักษ์เป็นทายาทรุ่นเหลนของอินและเป็นผู้ที่มักเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอินให้ฟัง หลวงยักษ์ไม่เพียงแต่เป็นอาจารย์สอนเวทมนต์ในหมู่บ้านเวทมนต์ แต่ยังเป็นผู้ที่มีความรู้และความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับตำนานและประวัติศาสตร์ของครอบครัว ในแต่ละเย็นหลวงยักษ์จะเล่าเรื่องราวของอินให้เด็กๆในหมู่บ้านฟังเพื่อสืบทอดความกล้าหาญและคุณธรรมของบรรพบุรุษให้คงอยู่ในใจของคนรุ่นหลัง หลวงยักษ์มักจะเล่าถึงการผจญภัยของอิน ความยากลำบากที่เขาต้องเผชิญและความสำเร็จในการปกป้องหมู่บ้านทุ่งเขียว เรื่องราวเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังสอนให้เด็กๆรู้จักความกล้าหาญความยุติธรรมและความเสียสละ นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อๆไป